ค่ะพ้อกันอีกเนาะกับแม่แตหรือว่าช่องครัวดอกคูณของเรา มื้อนี้แม่แตก็มีภูมิปัญญาดีๆหรือว่าเคล็ดลับดีๆจากโบราณโบราณมาฝากเนาะ ว่าแช่ข้าวเหนียว จั่งใดมันค่อยสินึ่งให้มันบ่แข็งให้มันนิ่มหมดมื้อเนาะ ก็ภูมิปัญญาโบราณโบราณ ผู้เฒ่าพ่อแม่เพิ่นบอกมาเนาะ ก็บ่มีหยังหลายก็ใช้แต่ช้อนอันหนึ่งแล้วก็กับเกลือเท่านั้นล่ะ เราก็ มาข้าวเหนียวเราก็ล้างข้าวเหนียวก่อนเนาะล้างจักสองน้ำหรือว่าสามน้ำ อ่าเราล้างข้าวเหนียวแล้วเนาะเราก็ตักน้ำแช่ให้มันท่วมข้าวเหนียว บัดนี้เราก็เอาเกลือใส่เกลือก็ใส่แล้วแต่ข้าวหลายข้าวน้อยตามปริมาณอันนี้ข้าวน้อยเราก็ใส่น้อย ก็เอามือซาวๆให้เกลือละลายจักหน่อยหนึ่ง เวลาเราสิเอาช้อนใส่นี่ เราสักลงแรงๆเทื่อเดียวกั้นใจ นี่เฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้องกั้นใจสักลงแรงๆเทื่อเดียว บ่ให้ซักหลายเทื่อเด้อให้ซักเทื่อเดียวกั้นใจซักปั๊บลงเทื่อเดียวแล้วก็ถิ้มไว้สามสิบนาที พอได้สามสิบนาทีแล้วเราก็สิมานึ่งเนาะบัดนี้แม่แต่ดังไฟนึ่งข้าว
บ่ ดังไฟนึ่งข้าวอยู่
อ่าข้าวเหนียวเราแช่ได้สามสิบนาทีแล้วเนาะเราก็สิมานึ่งบัดนี้ เราก็เอามวยหรือว่าหวดเราเอามาล้างน้ำก่อนเนาะเพื่อบ่ให้ข้าวเหนียวติดหวดติดมวยเนาะ เราก็เทน้ำมาข้าวออกเทน้ำเกลือมันก็สิสีเค็มๆเราก็ล้างจักน้ำหนึ่ง ล้างความเค็มของเกลือออก ค่ะแม่แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้ช่องครัวดอกคูณนำแหน่เด้อเพื่อมีภูมิปัญญาอิหยังดีๆภูมิปัญญาจากโบราณโบราณแม่แต่ก็สิได้เอามาฝากมาต้อนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่แต่หรือว่าช่องครัวดอกคูณนำแหน่เด้อค่ะ เนาะ เราล้างข้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาน้ำใส่หม้อนึ่งเนาะ ใส่จักขันหนึ่งกับอีกจักหน่อยหนึ่ง คันใส่น้ำหลายมันก็สิปูมขึ้น ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันสิบ่แซ่บ ดังไฟแล้วตั้งไฟกลางๆเด้อ คันไฟแรงข้าวมันสิแข็ง มันสิบ่เป็นอันกิน บ่เป็นตากิน ตั้งไฟกลางๆ อ่า ก็มาเบิ่งข้าวเหนียวเราเนาะบัดนี้ ข้าวเหนียวเราสิสุกแล้วเนาะ อันนี้เป็นโบมแต่สมัยเนาะ สมัยพ่อแม่เพิ่นแต่งงานกันใหม่ๆ โบมอันนี้อยู่ได้สี่สิบห้าสิบปีแล้ว เพิ่นเหลืออันเดียวไว้ให้เบิ่ง ผู้เฒ่าสมัยโบราณเพิ่นเอาไม้เฮ็ดเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าโบม เนาะ ก็มาเบิ่งกันว่าข้าวเหนียวเราแช่สามสิบนาทีโดยการใส่เกลือแล้วก็เอาช้อนซักลงไปหั้นมันสินิ่มบ่ พี่น้องเป็นตากินปานหยังข้าวนิ่มนิ่ม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อสูตรนี้ ภูมิปัญญาโบร่ำโบราณผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามา แม่แต่นึ่งแล้วแม่แต่ได้ผล ก็เลยมาแนะนำให้พี่น้องบ้านเรา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ